สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดา แชลแนล นะคะ ตอนนี้เรามาดูกันนะคะ เกิดอะไรขึ้นกับตู้คอนเทนเนอร์สาวดานะคะ ที่ยังไม่ได้ขึ้นอยู่เลยนะคะ
เอามานั่งนี่ ตัวนั้นไหนที่
ระวังไว้สักระยะหนึ่งนะคะ แล้วก็ขึ้นบ้างเป็นเป็นบางโอกาสนะคะ ตอนนี้นะคะ ปรากฏว่านะคะ เหล็กแอ่นแล้วนะคะ นี่แค่ความห่างแค่สามเมตรนะคะ ขนาดเขาติดเหล็กก็ถี่นะ แต่ว่ามันเป็นเหล็กบางนะคะ
อันนี้หมุนแล้วเราไป
เป็นเหล็ก เป็นเหล็กเขาเรียกเหล็กอะไรอ่ะ
ไม่ใช่เลย
เขาจะมีแค่เสาใต้คานแค่สองตัว สามตัวนะคะ ที่เป็นเหล็กเสานะคะ แต่ตัวตัวซอยตัวนี้มันนะคะ มันเป็น มันเป็น อ่า เหล็ก เหล็กตัวซีเนาะ เหล็กตัวซีแล้วก็บางนะคะ ตัวซีทั้งหมดนะคะ
ติดตะปูปิ้นลงด้วยป่ะ
ป้าดามองตรงนี้เหมือนเหมือนเหมือนมันเป็นเหล็ก
ปิ้นลงนี้ลงนี้เพราะมีตะปูแบบนี้ ไม่มีตะปู
เหล็กอ่าเขาเรียกเหล็กอะไรนะ ไอตัวนี้เขาเขาเอิ้นเหล็กอย่าง
กล่องสี่
ฮะ
สี่คูณสอง
อันนี้เขาเอิ้นตัวซีแล้วนี่เขาเอิ้นตัวอย่าง
กล่อง
เหล็กกล่องเออเหล็กกล่องนะ <laughs> ป้าดานี่นึกไม่ออกนะ อันนี้คือเหล็กกล่องนะป้าดาต้องเสริมด้วยเหล็กกล่องนะคะ แล้วก็ดันขึ้นไปนะคะ โดยใช้แม่แรงนะคะ
จับจับไปจับไว้แป๊บนึงนะ
ใช้แม่แรงแต่ป้าดาไม่เข้าไปนะ
จับไว้นะ คอเด้อ
อ่ะ อ่ะ นะเขาใช้แม่แรงอัดขึ้นนะคะ เพราะว่ามัน
ได้ปะ
มันมันหย่อนกลางนะคะ
เนี่ยเราเราเราขึ้นเสา
มันหย่อนกลาง ตอนนี้ช่างก็เสริมให้ป้าดานะคะ
เตรียมเตรียมน้ำแล้ว
นะ มันเอ็นเลยนะ ตอนนี้ขึ้นมานิดนึงแล้วนะคะ ก็ใช้แม่แรงยกนะคะ นี่นะคะ แม่แรงยกหนุนขึ้นข้างบนนะ ก็เชื่อมเหล็กเป็นเสานะคะ นี่นะคะ เชื่อมเหล็กต่อจากข้างบนแล้วก็เชื่อมติดกับตัวคานตัวตัวนี้ก็เป็นเหล็กเสานะคะ ป้าดาดูแล้วมันก็ไม่ได้แน่นหนาสักเท่าไหร่นะ นะคะ
เนาะ นี่เดี๋ยวมันมีเส้น
แล้วก็อันนี้คือเหล็กตัวเหล็กกล่องของป้าดานะ เอามาตั้งนะคะ ตรงนี้เราก็
เราสอดส่งตัวนี้ลง
ติดแผ่นเพจกับพื้นปูนนะคะ แล้วก็ไขน็อตนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อนะคะ ให้เป็นรูปของอ่าเสาที่จะรองรับตัวคานนี้อีกทีหนึ่งนะคะ เขาก็จะวัดระดับน้ำนะคะ ให้มันตรงเนาะ แล้วเขาก็จะดันขึ้นนะคะ แล้วก็เชื่อมทุกจุดนะคะ เชื่อมทุกจุดติดหมดเลยเนาะนะคะ เพื่อเพื่อดันเป็นคานรับตัวกลางนะคะ เดี๋ยวป้าดาจะไปถ่ายทางโน้นมาให้ดูนะคะ ว่าอ่ามันเป็นตัวซีทั้งหมดนะ ดูฝั่งนี้มันเหมือนเหล็กกล่องนะคะป้าดาก็ดูทีแรกนึกว่าเป็นเหล็กกล่องเนาะ แต่พอนำมาดูอีกทีนะคะ มันเป็นตัวซีนะ อันนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นเหล็กตัวซีทั้งหมดเลยมาดูฝั่งนี้นะคะดูฝั่งโน้นป้าดาก็ถ่ายฝั่งโน้นครั้งแรกนึกว่ามันเป็นเหล็กกล่องนะคะ แต่มาดูแล้วเป็นตัวซีอาจจะซีใหญ่หน่อยแต่ว่ามันเอาไม่อยู่นะคะ เพราะว่า ลุงเสือไปเดินสองสามทียุบยาบยุบยาบเลยนะคะป้าดาก็ไม่ค่อยได้ขึ้นนะคะ ก็มาดูอีกทีมันแอ่นแล้วนะคะมันคอยมันห้อย ตกท้องช้างเขาเรียกตกท้องช้างนะคะ มันก็หลายตัวมันก็ทีอยู่นะคะแต่ว่ามันเป็น แบบ มันอ่อนนะ ช่างก็เลยให้ช่างเขาเสริมให้นะคะ
แม่มเคลียร์ดิ
เสริมเพื่อดัน
ลูกเคลียร์เคลียร์ดิเป็นใส่พวก
อันนี้เขาก็ เดี๋ยวเราออกไกลๆนะคะช่างเขาจะได้มีสมาธิในการทำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงกลางๆ เขาก็จะมี เขาจะมีเหล็ก เหล็กเหล็กที่เป็นกล่องคือเหล็กกล่องกับเหล็กขาวเหล็กเสามีหนึ่งตัวตัวนี้นะ แล้วก็ อ่า ป้าดาคิดว่ามีแค่สองตัวนะ แล้วก็สองตัวคือตัวนี้ นะคะมีแค่สองตัวนะคะ ก็มีตัวริมหนึ่งสองสามเท่ากับ หกเมตรนี่มีมีตัวเป็นที่เป็นเหล็กเสาอยู่สองสี่อันนะคะ สี่อันก็ไม่ได้ใหญ่เนาะนี่นะคะเหล็กเสาเล็กๆนะคะ นี่เป็นเหล็กเสา จะมีอยู่สองด้านล่างอยู่สองตัวนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นตัว ซี นะคะแล้วพอ พอเราวางเห็นไหมคะตัวนี้จะได้ ไม่ได้โดนรองรับ อาคารที่เขาตั้งขึ้นมาเลย จะกลายเป็นเหล็ก ตัว ซี ที่ใหญ่กว่านะคะแต่ว่า มันบางนะคะมันไม่ได้มาตรฐานเลยนะคะอันนี้ก็ ให้ เอฟ ซี ดูนะคะไม่ต้องไปอยากได้เหมือนป้าดาแล้วนะ แต่ถ้ารูปทรงให้เอาเหมือนป้าดาโอเคอยู่นะคะ แต่ถ้า ตรงนี้ป้าดาว่ามันไม่แข็งแรงเลยนะคะเหล็กเต็มไปไปหมดนะเหล็กเต็มไปหมดนะมัน มันก็พอ ป้าดาก็ไม่รู้ว่ามันอ่อนนะ
ขึ้นหรือลง
อันนี้เขาก็เอาลงแล้วก่อนจะเอาขึ้นใหม่นะคะ
เอาขึ้นดิ
มันจะมีตัวที่ไม่ถึงไม่ถึงตัวเนี้ยอยู่สองตัวเนาะ มันก็คือเหล็ก นี่นะคะ ตัวนี้ ตัวนู้นนะคะ
ไปไหน
มันจะไม่ถึงกับเหล็กเห็นไหมคะเพราะว่ามันเป็นตัวเล็กแต่ว่ามันเป็นเหล็กเสานะคะ แล้วตัวนี้เขามาช่วงที่เขามาเชื่อมต่อน่ะ เขาไม่ได้เชื่อมต่อทั้งอันนะคะเขาแค่ แค่ยก เหล็กอันเนี้ยขึ้นมาเชื่อมติดแค่นั้นเองนะคะมันไม่ได้รับน้ำหนักทั้งตัวนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบาเบา
ตัวนี้โอเคมันออกติดนะแต่ตัวนี้นะ
เบาๆนะ นะ
มันติดแค่ นิดเดียวนะคะ แล้วป้าดาไม่รู้ว่ามันเป็นชิ้นเดียวกันหรือเปล่ามันไม่ได้เป็นชิ้นเดียวกันนะคะ เขาเอามาเชื่อมต่อเฉยๆเนาะ
เดี๋ยว เคียงละ
นะคะ ป้าดาว่ามันไม่แข็งแรงเนาะแต่ว่าก็เลยต้องใช้ตัวนี้ คาดอีกทีนะคะเพื่อไม่ให้มันตกท้องช้างเนาะ นะคะอันนี้ป้าดาก็เลย ทำเสาเพิ่มนะคะ นี่นะคะคือเสาเพิ่ม ป้าดาก็วางคานไว้อีกตัวหนึ่งไม่รู้ว่าจะอยู่ไหมนะคะ ถ้ามันไม่อยู่ไม่รู้เขาจะเชื่อมให้ไหม หรือว่าจะวาง
มันติดเบิดแล้วนะ
ติดหมดแล้วปะไม่เชื่อม นะคะเขาไม่เชื่อมแล้วนะคะแค่เอารองรับตัวนี้ไว้นะคะ แค่รองรับเฉยๆนะคะไม่ได้เชื่อมต่อแล้วนะ อันนี้ก็เหมือนทำเสริมเสาขึ้นเองนะคะ เนาะ วัดความสูงนะคะ
เดี๋ยวขึ้นอีกที
ที่จะตั้งเสา
แบ่งขึ้นอีกที เดี๋ยว แป้ง ขยับขึ้นอีกเอาลองมือเนี่ยเอา
จะต้องเอาขึ้นอีกนะคะความสูงไม่เท่ากันนะคะ ช่างก็ต้องการดันให้ขึ้นในระดับที่เรียบตรงนะคะ นี่นะคะนี่คือการ ต้องทำใหม่อีกครั้งนะคะ
โอ้ย
คลิปนี้นะคะถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวดา
เนี่ยเข้ามาเด็ก
แชลแนล ด้วยนะคะอันนี้
แต่ไว้เดินถือเข้ามาเด็ก
นะคะ
แม่นเอาเข้าแล้วมันไม่รู้กันเลยเล่นเข้ามานะ
เพิ่มเสาอีกนะ ดูเหมือนแข็งแรงแต่ไปดูด้านล่างแล้วเป็นเหล็กตัวสีทั้งหมดนะคะไม่แข็งแรงนะคะ